จึงลอยมากินเหล้าทุกวัน ในยามเขานั่งพบกันพ่อบอกลูกทั้งบ้านจังใด เอาของแรกปังหนาแม่นบ่ หรือเอายานุปังใจ ถ้าบ่ลูกโดนอายก็ยานยาหอยเด้อ
โอ๊ย แล้วลูกกูร้องหัวแม่มันจะได้สูคือว่าตีกลองใส่มาหันนี่
เธอก็ต้องรู้นะคะหัวหน้า
ไม่หยัง
ใครคือหัวหน้าตัวจริง
น้ำสิงน้ำซ่องกูดีเดี๋ยวกูย่างไปเต้นได้กับย่างน้ำก้นกู
สวัสดีค่ะบอส
<laughs> อีหลาพอว่าเคยกินกระเทียมดอกลูกเราบริต่อสุขภาพ
สาธุ พ่อจ๋า
นะ
หนูว่าพ่อไม่กินแต่พ่ออาบเอา
มือนี้ว่าตรงพอว่าเกียร์ล่องห่างแล้วเด้อ <laughs> ลงไปเราเมียแล้วก็คุยกันนะลูก เอาอีหละทักทายพี่น้องสะกอนลูกสาวเบาเรียงนี่ก่อน
ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีน้ำเด้อจ้า สวัสดีแม่แม่ได้ไลฟ์สดน้ำเด้อจ้า ขอบคุณมาลัยออนไลน์ บ้านนกสมปิ แล้วก็ บ้านนางฟ้า12
ครับ
หมดแล้ว
เมื่อละลูก <laughs> ขอบคุณบาทซัมปปีครับขอบคุณบ้านนางฟ้า12ด้วยนะครับผม
ถึงแล้ว
ขอบคุณมากๆนะครับทุกๆความรักความเมตตาจากแฟนๆที่มอบให้ขอบคุณพี่น้องที่มาเซลฟี่มาถ่ายรูปขอบคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีนะครับผิดพลาดประการใดครับซีวิวของผมผู้นำทีมงานหมอลำเสียงหัวนกพงศกรพร้อมกับน้องอาอายสกุณาพรครับพี่น้องเด็กน้อยครับมีแต่ความมาเลี้ยงสาอันเด็กก็ถืออกตื่นใจครับขอกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อนะครับทุกการแสดงบนเวทีแห่งนี้ครับเพียงแค่อยากเห็นรอยยิ้มอยากเห็นความสุขของพี่ของน้องเท่านั้นเองครับผมวันนี้ครับนำภาพพี่น้องไปมวนซื่นกันต่อกับคอนเสิร์ตช่วงสุดท้ายของรายการครับจากนั้นล่ำเรื่องตะก่อนทำนองขอนแก่นฮอดจาก7 โมงเช้าจะหนีจากกันนะพี่น้องเด้อ
นี่ล่ะเสียออกมาลำเลืองอยู่นะจ๊ะแม่จ๋า
จ้า